ก็กลับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อายนะครับ และ มากับเพื่อนผมอีกแล้ว <coughs> วันนี้ผมก็จะให้เพื่อนโหลดเกมอาย เพื่อนมึงโหลดเกมอายได้ไหมวะ
เออเดี๋ยวโหลด
รีบโหลดด้วย
ดี โหลด
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกว่าเกมคุณห้ามร้องนะครับแบบร้องแบบ นี่นะ <coughs> เพราะเพื่อนผมยังเล่นไม่เป็น
โอ้
อย่าใส่หูฟังไม่งั้นหูฟังจะแตกทันทีเพราะ พวกเราอาจจะร้อง
นี่
<laughs>
เหลือเพื่อน
รีบโหลดหน่อย เดี๋ยวดีนิ้วเดี๋ยวดีนิ้วดูปิ้งได้แล้ว
เร็วๆกูรีบอยู่เนี่ย ใช่กูดีดไม่ดังหรอกเพื่อน
<laughs> อ้าว
เป็นไงกูมี2แอป
<laughs> เดี๋ยวไม่กูหมายถึงว่า
เนี่ย
เกมอายหายไปไหนวะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงนะครับ
ก็ คุณผู้ชมจำผมไม่ได้หรอกครับผมฮ่าฮ่า
เพราะว่าผมเป็นคนหล่อ โอ้
หล่อจริงเหรอวะในหน้าปกอะ
<laughs> หน้ามันมา
<laughs> มาตัวเองทำไมวะเพื่อน มาละเกมมาแล้วเว้ย
แล้ว
เหี้ยชื่อเกมง่ายๆเลยอาย
นี่ แล้วก็เรียบร้อยไปเลย ไปโหลดกันเลย
บอกเว้ย
<laughs> อ่ะ
ไม่ต้องเล่นละเพื่อนไปเลยไปเล่นคนเดียวเลยเพื่อนอู้
ทำไม
อดเลยว่ะ
เดี๋ยว
เล่นไม่ได้
เสียใจนะตอนนี้กดเขาเล่นหน่อยดิ
ไม่รู้อ่ะกดเล่นเลย
ด่านใหม่นะครับตอนนี้มันจะยากนิดนึง มานะ
ก็
โอ้ยอย่ากลับด้าน
กลับด้าน
<laughs> ด่านที่มันยากมากนะต้องรออีกสักพักนะ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
ใช่ <laughs> มากด้วย
ก็คลิปนี้มีคำหยาบด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะ ใช่
<laughs>
คลิปนี้มีคำหยาบ
โอ้ my
แต่เราก็พูดหยาบนะ หยาบอยู่แล้วแหละ
อย่า
หยาบทั้งวันทั้งคืนเลย
ทุกคนอย่าเอาไปเหมือนพวกผมนะครับตอนนี้ ผมต้องแบบ กลัวมากตอนนี้เขาบอกว่าสีแดงกับสีแดงเท่ากับ
ส่วน เดี๋ยว
สีเงิน
ส่วนน้อยมากที่จะพูดเพราะ และส่วนมากที่จะพูดหยาบ
ใช่นะครับ
ซึ่งเราก็เป็นคนในนั้นแหละ ส่วนมากก็หยาบ
ตอนนี้ผมเมาอยู่นะครับตอนนี้ ผมเผลอไปกินสีแดงนะผมต้องหา อีกอันนะครับที่เป็นสีแดง
มันอยู่ไหนวะเพื่อนตอนเนี้ย
ไม่รู้นะเพื่อน
มึงเปิดดูดิ
เกลียดว่ะ
เปิดดู
ขี้เกียจแบบเมาด้วยตอนนี้
แล้วมึงจะเมาหาพ่อไงแมว
ขอกิน
เอาทำไมมันกดเอาไม่ได้วะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้นี่ไงกูว่าแล้วมันอยู่นี่
มันอยู่ด้านบนว่ะเพื่อน
อยู่ด้านบนเอ้านี่มันด่านยากสุดแล้วเหรอ
เกือบ มันยังไม่ยากสุดเพื่อน
อ๋อ
ดันเป็น
ถ้าทุกคนเคยเล่นก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะพิมพ์บอกด้วย
โอ้มาแล้ว
ถึงแม้จะเป็น
ตอนนี้นะครับ
ช่องใหม่นะฮะแต่
มันมาเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูนะแต่ ผมกลัวทุกคนจะร้อง ตอนนี้ผมกำลังเมาอยู่ก็เลยเล่นไม่ได้
ถ้าใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็เขาไม่ร้องกันหรอกแต่ ถ้าใครที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็อะไปเลยนะ
ถ้ายัง
มันเปิดหาแม่งไงเฮียติดลิขสิทธิ์เพื่อนปิดอีกคุย
วิ่งวิ่ง
มันไม่ติดหรอกมั้ง เพลงแค่นี้
โอ้
เพื่อน
สวัสดีนะครับตอนนี้ผมก็จะมาเจอ
ไปดิเฮีย
ผี
เขารู้กันอยู่ว่ามึงเจอผีอ่ะ
กูไม่กลัวเว้ย
อยู่ไหนวะเพื่อน
มาดิ มาก็มา อย่ามาจุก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 อยู่ตรงนี้
จุกจุกจุกจ้าจ้าเอาไปจุกจ้าจ้าจ้าจุกจ้าจ้า
อ้าว ไปแล้วเหรอ
ซึ่ง เกมนี้มันก็มีด่านที่ยากที่สุดก็ ใครที่เคยผ่านก็โอ้โหนี่มันระดับตึงเลยนะ แบบตึงๆเท่ๆก็ทั้งนั้น อะไรวะ
มีไฟกระพริบ
อะไร มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนี้เปิดเสียงดังนะ
โอ้ย
มาดิเลย เมื่อกี้ไม่เห็นอะไร เห็นอะไร
ก็เห็นแวบๆเลยฮะ
จะรู้ตัว
ก็
เดี๋ยวผมจะกลายเป็นแบบนี้เพื่อนผม ไปตรงนั้นแล้วผมก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้ด้วย โอ้ยรีบๆออกไป
โอ้มันขึ้นชั้นบนละ งั้นเราก็ไปต่อเลย
ตอนนี้ครับ ผมก็
เกมไอนี่กูไม่รู้ว่า
เล่นยังไง
<coughs> คน ที่เขาเล่นเนี่ยก็ แบบแต่ว่ากูก็เล่นอยู่นะไอ เกมไอเนี่ยเกมไอเล่นเนี่ย
อายคน
ไอคน มันก็เหมือนนะไอคน ก็เกมไออ้าวงั้นก็ตาคนดีฮะไง
เออ
ไอก็ตา มัน ดูมา ผมหาแม่ง
เอาจริงตอนนี้ไม่เห็นวี่แววที่จะรอดเลย
ฮัลโหลครับเฮียแล้วไม่ได้เขาไม่ได้โทรหากูเฮีย
ตรงนี้ของข้าง
เอ็ด
ผมต้องหาตามืดมนหน่อยนะครับ ถ้าผม
ก็วันนี้เนี่ย ยังไงไม่รู้นะ รู้สึกว่ามึงมาเร็วนะแต่ตอนนั้นมึงมาสักเที่ยงเนี่ย สัตว์มึงมาเที่ยงเลยขนาดนั้นแพท เฮ้ยเดี๋ยวตอนนั้นเราเอาน้ำโค้กแช่ในตู้เย็นใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
เออใช่อะ
เออ
มันยังไม่ออกมาเลย
เดี๋ยวกูไปเอามาแป๊บนึง
วันนี้ผมก็จะเป็นคนตามืดมนเพราะผมอยากนะ
โอเค เพื่อนเดี๋ยวมานะเพื่อน ไปเล่นไปก่อนเลยต้องมีแค่
ฮะ ขึ้นด้านบนนะ ตอนนี้เพื่อนผมก็ไปดูนะว่า ของจริงตามืดมนอยู่ไหน หนึ่งตายนะ มีหนึ่งตายผมไม่รู้ใครตาย ต้องเป็นผม เดี๋ยว ผมหาไม่จีได้ อยู่นะตรงนี้ยังก็ ตรงนี้ โอ้ยมา จะเอน้องจะเอ อย่าเดือดว่า เดือกลายเป็นปิ่งเลย
ดื้อนะ
กลายเป็นปิ่งเด้อ
เจปาก เราก็ต้องพูดไทยไง
แล้วพวก
พูดถูก
ที่
นี่
เดี๋ยวมัน
เพื่อนมึงดูดิ
อะไร
แขนโคตรเลยว่ะ โอ้
อืม
เอ้า ไม่ ไปเลยออกไปเลย
อะไร
เอาไอเด็กที่นี่
มันมาพอดีเลย ไอพี่เปรต เหี้ย เหี้ยผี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 
แม่นะ
วิ่งดิครับรออะไร ใครอยู่ก็ตายครับใครอยู่ก็ตายวิ่งดิ โอ้ยเด็กน้อย
เรียนด้วยจังเพี้ยน
เด็กน้อย
เปลี่ยนแล้วครับน้องเปลี่ยนแล้วครับ
ไอ้นั่น
อย่าให้คนนี้โกรธนะ
เออออกไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวพี่
ออกไป
เดี๋ยวค่อยมาเออ
นั่น โอ้ย
ไอเด็กนี่
มันลงอยู่ด้านล่างยังเนี่ย รีบลงสิ บารมีสีขาว
อร่อยว่ะ หวานเจี๊ยบ ทำไมมันหวานจังวะ
อย่าเลี้ยวนะ กูว่าแล้ว มาเจอกันดิใครหลอกกว่ากัน กูหลอกกว่ามึงนะ ได้ <laughs> อีโลกอีโลก ไอ้ผีเปรต
มันก็อร่อยเลยว่ะ ไม่แดกแล้ว
อ้าว บ๊ายบายผีเปรต
เฮ้ย เดี๋ยวกัดให้ดูเลย
ลงรีบลงหน่อย
แม่งฟันหักแม่งไอ้เหี้ย
กินอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม <laughs> นิดหน่อยบัว กินหน่อยมันขี้ ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะคนดู บ๊ายบายครับ
โอ้ กรีดเลย ก็
อ้าวเฮ้ย
บ๊ายบาย